สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ชวลิตขอสมาชิกรัฐสภามอบรัฐธรรมนูญที่อำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนเป็นของขวัญปีใหม่ ชวลิตขอสมาชิกรัฐสภามอบของขวัญปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยรัฐธรรมนูญที่อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนขออย่าให้มีบล็อกโหวตเลือกสสรชี้สะท้อนการสืบทอดอำนาจอย่างชัดเจน ชวลิต วิชยสุทธิ์ สสนครพนมพรรคเพื่อไทยให้ความเห็นทางการเมืองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ว่าในรอบ หกถึงเจ็ด ปีที่ผ่านมาประชาชนตระหนักรู้แล้วว่าด้วยกติกาบ้านเมืองที่ไม่เป็นธรรมไม่เป็นประชาธิปไตยส่งผลให้ประเทศขาดความเชื่อมั่นที่สำคัญก่อให้เกิดความแตกแยกในบ้านเมืองและจะเกิดความระส่ำระสายในทั่วทุกภาคของประเทศต่อไปอย่างต่อเนื่องหากหัวใจของปัญหายังไม่ได้รับการแก้ไข ผมจึงขอวิงวอนมายังสมาชิกรัฐสภาทุกท่านว่าปัจจุบันญัตติแก้รัฐธรรมนูญอยู่ในการพิจารณาของกมธ.ซึ่งเป็นกระบวนการพิจารณาในฝ่ายนิติบัญญัติแล้วทำอย่างไรกติกาของบ้านเมืองถึงจะเป็นที่ยอมรับของประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศชวลิตระบุว่าทางออกที่เป็นรูปธรรมที่สุดคือต้องให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการแก้รัฐธรรมนูญผ่านสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสรโดยสสรนั้นมาจากการเลือกตั้งของประชาชนขออย่าได้มีบล็อกโหวตในการเลือกสสรตามกลุ่มอาชีพตามคำร่ำลือเพราะจะสะท้อนการสืบทอดอำนาจอย่างชัดเจนปัญหาก็จะเกิดไม่มีสิ้นสุดถ้ารัฐธรรมนูญมีหลักการและรายละเอียดให้อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยผมมั่นใจว่าระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขจะยั่งยืนสถาพรชวลิตระบุ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Voice ที วี อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ